That's why I call Sue. Oh. Who's that? It's a ladybug. Mummy, what do you want to eat?
ซาร่าคะมารับเด็กน้อยอยู่โรงเรียนล่ะค่ะพี่น้องคะพาเขามากินข้าวเพราะว่ามื้อนี้สาวน้อยเพิ่นทางโรงเรียนเขามีเปิดให้ผู้ปกครองเข้าไปเบิ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็คือว่า Parent Evening Open Parent Parent Evening Open Time Darling, can we see outside? We see outside or inside? สิพาให้นั่งทางนอกก็บ่พากันนั่งเด้อยากเข้าไปนั่งในทางในพ่อใหญ่กับเด็กน้อยก็ได้ ให้เบิ่งบรรยากาศทางนอกค่ะเพื่อนๆค่ะพู้นผับอยู่ตรงกับโบสถ์พอดีพอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่ busy ก็คือว่าช่วงเวลาที่นักเรียนเลิกโรงเรียนอ่าผู้ปกครองเลิกงาน รถก็จะติดไปทุกทุกมุมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะพาเด็กน้อยมากินข้าวเพราะว่าพ่อใหญ่บ่สบายเนาะพ่อใหญ่บ่สบายก็พ่อใหญ่ก็บ่ยอมให้เฮ็ดกับข้าวพ่อใหญ่ก็เลยพาออกมากินทางนอกค่ะเพื่อนๆค่ะให้พ่อใหญ่กับเด็กน้อยเข้าไปร้านที่แม่สมศรีมากินข้าวนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะอยู่ใกล้กับโรงบาลอยู่ใกล้กับสี่แยกก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ นี่โอ้ยเบิ่งหลังคาค่ะเพื่อนๆค่ะหลังคาโบสถ์เนาะแหลมปิดเลยค่ะ สถาปัตยกรรมอันสวยงามนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเร่งด่วนก็คือผู้ปกครองเลิกงาน เด็กๆก็กำลังเลิกโรงเรียนก็จะเห็น นั่นก็จะเป็นรถเมล์อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโรงบาลค่ะ โรงบาลใหญ่ควบคุมทุกอย่างเลยค่ะโรงบาลที่นี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆค่ะ ให้พ่อใหญ่กับเด็กน้อยเพิ่นสั่งดื่มก่อน แม่สมศรีก็ออกมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆพี่ๆได้เบิ่งกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ
Mine. If I have some of yours.
ทำโซนอ่ะเบิ้ง
Plus, I've got the ketchup. I already got ketchup.
แซ่บบ่หันหน้าเบิ้งนี่เซสวัสดีครับนำ
So I've got that.
Do you, do you want mayonnaise? I know you like mayonnaise. Do you want some? There's some over there.
ปิดปากดีๆ
It's hot.
Mm.
สลาเยี่ยมบ่ยกมือขึ้นสองนิ้ว สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ แม่สมศรีมาอีกแล้วกะจังว่าเนาะค่ะ มารับเด็กน้อยอยู่โรงเรียน แล้วบัดตานี้มื้อนี้อ่า โรงเรียนของลูกสาวเพิ่นมี parent เขาเอิ้นว่า parent parent meeting คล้ายๆว่าโรงเรียนอ่า โรงเรียนของน้องซันลาน่ะค่ะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่น้องซันลาเรียนประถม แล้วปีหน้านางจะขึ้นมัธยม แล้วมื้อนี้โรงเรียนมัธยมที่นางแบบที่นางสมัครอะค่ะ เขาเปิดให้ผู้ปกครองไปเยี่ยมชมได้ เขาก็จะมีบอกว่า โรงเรียนเขาจะมีกะแนวทางการสอนมีอิหยังแหน่ โรงเรียนเขามีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรบ้างให้เด็กๆที่โรงเรียนค่ะ แม่สมศรีต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ คันเว้าไทยก็สิตกลาว คันเว้าลาวก็สิออกไทย อ่า อย่าถือสาแม่สมศรีเด้อค่ะ มีหยังก็มาเล่าสู่กันฟังล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตแม่สมศรี อ่า แล้วมื้อนี้ก็ เขาทางโรงเรียน อ่า ทางโรงเรียน high school เขาเปิดให้ผู้ปกครองไปเยี่ยมชมได้ตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่มเนาะ แม่สมศรีกับพ่อใหญ่ก็ plan กันว่าสิไป แล้ว ก็ไปรับลูกมาจากโรงเรียนแล้ว บัดตานี้พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายปานใด เพิ่นก็บ่ให้ แม่สมศรีเฮ็ดกับข้าวก็เลยพากันออกมาหาอิหยังกินเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้เพิ่นก็นั่ง เพิ่นก็นั่งอยู่ทางใน เพิ่นนั่งแนมหน้าแม่สมศรีแล้วว่าเป็นหยังคือออกมายืนเว้าอยู่ทางนอก ก็มาเก็บ บรรยากาศให้เพื่อนๆพี่ๆได้เบิ่งกัน นี่จะเป็นอ่าร้านที่แม่สมศรีมาจะเป็นร้านอาหารกึ่งกึ่งผับค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าร้านอาหารอยู่นี่ อ่า ถ้าเขาขายแต่เหล้าแต่เบียร์เด็กน้อยก็จะเข้าบ่ได้แต่ถ้าเขาขายเหล้าขายเบียร์นำเขาขายอาหารควบคู่ไปนำเด็กน้อยที่ต่ำกว่าสิบแปดก็จะเข้าก็จะเข้ามากินมาดื่มได้เนาะนี่แหละค่ะแต่ว่าเขาจะบ่เสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้เด็กน้อยที่ต่ำกว่าสิบแปดเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเพราะว่าอ่าเดี๋ยวอีกสักพักแม่ก็สิได้เวลาไปโรงเรียนก็สิไปเบิ่งว่าเพราะว่าซันล่าตอนนี้เขาอยู่ป หกก็จริงเขาเอิ้นว่า Year six เนาะอยู่นี่นางก็ต้องเตรียมตัวค่ะเพราะว่าคุณครูก็ให้จดหมายมาให้บอกว่าอ่าเด็กน้อยที่อยู่ Year six ต้องเตรียมตัวอิหยังต้องเตรียมตัวที่จะที่จะต้องเตรียมพร้อมที่จะขึ้นมัธยมค่ะเพื่อนๆคะเขาก็เตรียมตัวให้เด็กน้อยตั้งแต่เนิ่นๆค่ะเพื่อนๆคะอย่างเช่นมื้อนี้เขาจะเปิดเขาจะเปิดโรงเรียนให้ผู้ปกครองได้เข้าไปเบิ่งโรงเรียนที่น้องซันล่าได้สมัครไว้ค่ะเพื่อนๆคะเพราะว่าเฮาสมัครไว้โรงเรียนใกล้ๆบ้านเป็นโรงเรียนเดียวกันกับพี่ชายนางเนาะก็สิเข้าไปเบิ่งค่ะว่าก็ถามความสมัครใจของลูกเฮาอยู่ว่าลูกเฮามักบ่ว่าน้องซันล่ามักบ่ที่จะมาโรงเรียนเดียวกันกับพี่ชาย <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ <coughs> บอกไปก็เก็บคอไปค่ะพี่น้องค่ะนางก็บอกว่าโอเคเพราะว่าโรงเรียนบ่ไกลจากบ้านเนาะยามมื้อเช้าก็ย่างมาแค่สิบนาทีค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะตอนนี้นางมาสวัสดีอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้อยู่มีอ่า parent evening แม่นบ่
I know that's just some.
No parent evening in the school Samson อ่า for you to go to showing for the parent รู้จักบ่จะพาจะไปเบิ่งโรงเรียนอ่าเป็นโรงเรียนของ
Oh yeah, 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 yeah.
you นะคะรู้จักบ่ค่ะอยู่ยับมานี่เพิ่นว่าแนมบ่เห็นหน้าอยู่โอ๊ะลูกก็ได้เพิ่งไปรับนางมาจากโรงเรียนค่ะเพื่อนๆค่ะ
Yeah. โอ้โห
ป หกนางก็ต้องใส่เนคไทนางก็มีเสื้อคลุมนำเด้อค่ะมื้อนี้ก็แดดดีอากาศดีมื้อนี้อยู่กินหยังที่โรงเรียนบอกคุยให้แม่ฟัง
I กินชีสพาย
No หนูหนู
หนูได้กินชีสพายค่ะ
หนูได้กินชีสพายหนูเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างมาวันนี้หนูเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
หนูเรียนเกี่ยวกับ math
มี math ก็คือสูตรคูณ
สูตรคูณภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษแล้วก็อะไรอีก
science
Science คือคือหยัง Science
like
Science แม่อ่าอ่าวิทยาศาสตร์บ่ Science ก็คือ you have the test something to test ดอหมุนแม่นบ่
yeah.
แม่ก็เอิ้นบ่ถูกเพื่อนๆขานี่แหละค่ะแม่ก็ปึกแม่ก็เรียนมาน้อยก็เลยบ่ฮู้ว่า Science เขาเอิ้นภาษาเขาเอิ้นว่าวิชาอิหยังน้อแล้วมีอิหยังอีกขึ้นมาคุยกันมีอิหยังอีก
That's it.
นาซี่มีสามวิชาสำนี่
And tomorrow I'm gonna have
พรุ่งนี้พรุ่งนี้หนูจะเรียน
ภาษาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หนูจะเรียนภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษและ
พละ
และพละโอเคพรุ่งนี้หนูหนูจะใส่ชุดพละที่แม่พาไปซื้อ
และ และ และสูตรคูณ
ที่แม่ที่แม่ซื้อให้ใหม่ใช่ไหมคะพรุ่งนี้หนูจะใส่ชุดพละมานะมาโรงเรียนนะคะเพื่อนๆค่ะที่เราไปซื้อกัน ที่เราไปซื้อชุดพละกันใช่ไหมหนูจะใส่ชุดพละนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะชีวิตแม่สมศรีก็ทำงานกลับบ้านมาก็ต้อง
Yeah.
take care พ่อใหญ่และก็ถึงเวลามารับลูกก็ต้องมารับลูก และวันนี้ก็มีภารกิจที่จะต้องไปทำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตามที่คุณครูเขาอ่ามีจดหมายมีอีเมลมาเนาะเราก็เขาไม่ได้บังคับนะคะว่าผู้ปกครองจะเข้าไปดูหรือเปล่า แต่ว่าแม่สมศรีก็อยากเห็นว่าที่โรงเรียนเขามีอะไรบ้าง เขามีอ่าความอ่าเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรบ้างสำหรับสำหรับอ่าเด็กนักเรียนอ่ามัธยมที่จะเข้าไปเป็นน้องใหม่ปีแรกของปีหน้าค่ะ เอาขาลงดีๆโอ้ยลูกกับจังลิ่งนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะอยู่ซื่อๆว่าเป็นขนาดแม่เบานั่งกระดิ่นดิ้นไปดิ้น
I want.
มาโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ
I love you, mommy.
พ่อใหญ่ก็เริ่มมองหน้าแม่สมศรีแล้ว เดี๋ยวแม่สมศรีก็จะเข้าไปข้างในแล้วก็จะไปสั่งอาหารกันกินนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุก ๆ ท่านมีแต่ความสุขเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
That's why I call Sue. Oh. Who's that? It's a ladybug.